คุณผู้ชมเคยทราบหรือเปล่าคะ ว่าในปัจจุบันมีผู้คนจำนวนมากที่นิยมใช้ชีวิตแต่เพียงลำพัง ตั้งแต่คนหนุ่มสาววัยทำงาน ไปจนถึงผู้ชราก็นิยมที่จะใช้ชีวิตลำพังตัวคนเดียวนำไปสู่การตายอย่างโดดเดี่ยว หรือเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครรู้ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็ต้องมีการเก็บศพและการทำความสะอาดพื้นที่ โดยในประเทศที่เจริญแล้ว เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ชาติตะวันตกอย่างแคนาดา มีอาชีพที่อาจจะค่อนข้างแปลกประหลาด โดยเฉพาะในสายตาของคนไทย นั่นคืออาชีพ รับจัดการเคลียร์ห้องและที่อยู่ของคนตาย จะบอกว่าเป็นอาชีพเก็บกวาดบ้านผีสิง ก็อาจจะไม่ผิดนัก โดยอาชีพนี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่า trauma cleaner ซึ่งอาจแปลเป็นไทยได้ว่าผู้เก็บกวาดร่องรอยบาดแผล หรือถ้าเรียกแบบให้เห็นภาพชัดเจน อาจเรียกได้ว่าเป็นอาชีพ นักเก็บกวาดขยะในที่เกิดเหตุ มีซีรีส์เกาหลีที่ชื่อ Move to Heaven หรือในหนังสือเรื่องบริการสุดท้ายแด่ผู้ตาย เก็บกวาดความแตกสลายของชีวิต ที่บอกเล่าประสบการณ์อาชีพของผู้มีอาชีพทำความสะอาดพิเศษ หรือนักเก็บกวาดความตาย เป็นซีรีส์และหนังสือที่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่จิตใจบอบบางนะคะ เพราะเรื่องราวส่วนใหญ่เล่าถึงกรณีคนที่เลือกจะจบชีวิตตนเอง แตกประเด็นไปอีกนิดหน่อยว่าหากเราได้ศึกษาหรืออ่านบันทึกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุสานโบราณต่างๆ อย่างเช่นสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนในอียิปต์หรือสุสานอดีตฮ่องเต้ในแผ่นดินจีน มักจะพบว่าผู้บุกรุกที่ลุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของคนตาย เชื่อกันว่าจะโดนคำสาปติดตามมาด้วย และมีคนจำนวนไม่น้อยที่เสียชีวิต หลังจากเข้าไปในสุสานในเวลาไม่นาน แล้วอาชีพเคลียร์สถานที่ผู้ตายล่ะ จะไม่กลัวคำสาปหรืออาถรรพ์เลยหรือ แต่คำตอบคือผู้ที่เข้าไปปฏิบัติงานนั้น เขาก็กลัวเหมือนกันค่ะ แต่เราต้องทำความเข้าใจกับคำสาปหรืออาถรรพ์ต่างๆ ภายในสุสานกันให้ถูกต้องสักหน่อยก็ดีนะคะ ว่าอันที่จริงแล้วมันคืออะไร ในทางวิทยาศาสตร์ระบุได้ว่าผู้ที่เสียชีวิตหลังจากเข้าไปในสุสานของผู้ตาย มักเกิดจากการติดเชื้อหรือได้รับเชื้อโรคจากสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในสุสานเหล่านั้น ยิ่งเป็นสุสานโบราณก็มักจะถูกกลบฝังอยู่ลึกภายใต้ชั้นดินที่มีสภาพแวดล้อมอับชื้น ยิ่งมีโอกาสเกิดการสะสมของเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะเชื้อโรคโบราณ อาจจะเปรียบเปรยได้ว่าเชื้อโรคที่อยู่ในสุสานโบราณเหล่านั้น ก็คือคำสาปรูปแบบหนึ่งนั่นเอง อาชีพนักกำจัดขยะในที่เกิดเหตุจึงนับว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเหล่านี้ ที่คนทั่วไปไม่มีทางจะมองเห็นและเข้าใจ จนเกิดความเชื่อกันว่ามันคือคำสาปและอาถรรพ์ต่างๆ อันนี้เราก็พยายามอธิบายด้วยสายวิทย์แล้วนะคะ แต่ใครจะไปรู้ว่าที่นั่นอาจจะมีผีหรือคำสาปอยู่จริงๆก็ได้ เป็นเรา เราก็ไม่เสี่ยงค่ะ โดยปกติเมื่อมีการเสียชีวิตแบบโดดเดี่ยว เจ้าหน้าที่หรือบริษัทเก็บกวาดจัดการศพ ก็จะเข้าไปทำความสะอาดในจุดเกิดเหตุ อยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจก่อนว่าอาชีพนี้ไม่ได้มีหน้าที่เก็บศพโดยตรงนะคะ แต่จะมีหน่วยงานเฉพาะทางที่เก็บศพผู้เสียชีวิตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทีมงานจึงจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้ แต่สิ่งที่อาชีพ Trauma Cleaner ต้องทำคือการเข้าไปเคลียร์สถานที่เกิดเหตุเหล่านั้นค่ะ ซึ่งมักจะมีสภาพที่ไม่ค่อยปกติ ที่พบได้บ่อยมักจะเป็นสถานที่ที่ผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว จะด้วยปัจจัยใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งร่องรอยในที่เกิดเหตุนั้น ผู้เสียชีวิตโดยมากมักจะเสียไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว เนื่องจากไม่อยู่ในวงจรความสนใจของผู้คนรอบข้าง กว่าจะรู้บางทีก็ต้องรอให้มีกลิ่นเหม็นโชยออกมา แต่บางเคสก็แห้งตายไปแล้วหลายปีก็มี สถานที่เกิดเหตุจึงมักจะเต็มไปด้วยน้ำเลือด น้ำหนอง และคราบสกปรกอีกมากมาย ใครใจไม่แข็งพอประกอบอาชีพนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ ขนาดผู้ที่มีอาชีพด้านนี้โดยตรง ก่อนจะเข้าไปยังที่เกิดเหตุต่างๆ ยังต้องเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมเต็มร้อย โดยมีคำสอนของรุ่นพี่ในวงการว่าการเตรียมสภาพจิตใจ คือการพยายามไม่เอาความรู้สึกของเรา ไปเกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุนั้นๆ ให้สนใจแค่เฉพาะงานตรงหน้า และการ save ตัวเองให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อก็พอแล้ว ขนาดของห้องหรือสถานที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามความยากง่ายในแต่ละเคส เพราะบริษัทเก็บกวาดจัดการศพ ต้องคำนวณเจ้าหน้าที่ที่จะใช้ในการปฏิบัติการด้วย ซึ่งถ้าหากเป็นห้องหรือสถานที่ที่ไม่เละเทะมากนัก หรือห้องที่มีขนาดเล็ก ก็จะใช้จำนวนผู้จัดการสิ่งสกปรกน้อยกว่า ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลง ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องที่มีขนาดเท่าๆกัน แต่บางห้องอาจจะมีความรกเลอะเทอะอย่างมาก รวมถึงบางห้องเองก็อาจจะมีคราบสิ่งสกปรกฝังลึกที่กำจัดได้ยาก เช่นพวกสิ่งสกปรกที่ติดตามร่องพื้น และมีไอระเหยทำให้กำจัดกลิ่นไม่ได้ แบบนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานนานกว่าเดิมค่ะ อย่าเข้าใจว่าผู้เก็บกวาดสถานที่เกิดเหตุ จะต้องใส่ใจแค่พื้นที่ดังกล่าวเท่านั้นนะคะ แต่ที่พักอาศัยของเพื่อนบ้านก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความระมัดระวังเช่นเดียวกัน โดยมากแล้ว ถ้าหากเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งมีเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างใกล้ชิด ผู้ให้บริการจะต้องหาเวลาที่เพื่อนบ้านไม่อยู่ หรือช่วงเวลาที่สะดวกที่สุด เพื่อให้ทำงานจบลงได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งถ้าหากเป็นการทำงาน โดยที่เพื่อนบ้านไม่รู้ตัวเลยจะยิ่งดีมาก ทั้งนี้เพื่อป้องกันความรู้สึกหวาดกลัว จากเพื่อนบ้านหรือผู้คนแถวนั้นที่ยังจะต้องอาศัย และยังต้องดำเนินชีวิตอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุต่อไป และยังเป็นการปกป้องกิจการหอพัก หรืออาคารทั้งหลายไม่ให้เกิดข่าวลือในทางเสียหาย จากทั้งหมดนี้ถ้าหากปัจจัยต่างๆ เอื้ออำนวยต่อการทำงาน ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน 2 วันเท่านั้น สถานที่เกิดเหตุดังกล่าวก็จะกลับมาเรียบร้อย และเหมาะแก่การอยู่อาศัยอีกครั้ง แต่บางกรณีก็อาจจะใช้เวลานานเป็นสัปดาห์เช่นกัน ขั้นตอนการทำงานของนักกำจัดขยะในสถานที่เกิดเหตุ 1. เตรียมความพร้อมและการป้องกันตนเองก่อนเริ่มงาน นักกำจัดขยะต้องสวมชุดแคปซูล คล้ายชุดป้องกันที่ใช้ในช่วงโควิด พร้อมฮูดคลุมมิดชิด และหน้ากากกันแก๊สพิษ เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือสารอันตรายในสถานที่เกิดเหตุ 2. การประเมินสถานการณ์เบื้องต้น เมื่อใส่ชุดและลงพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูสำรวจห้องโดยคร่าวๆ จากนั้นจะรีบเข้าไปและปิดประตูในทันที เพื่อป้องกันกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน โดยระหว่างการทำงานจะหลีกเลี่ยงการเปิดประตูหรือหน้าต่างเอาไว้เสมอ 3. การฆ่าเชื้อด้วยโอโซน ในขั้นตอนการอบโอโซนเพื่อฆ่าเชื้อภายในห้อง หรือในสถานที่เกิดเหตุนั้นสำคัญมาก โดยจะเป็นการมุ่งเน้นไปที่บริเวณที่มีคราบฝังลึก เช่น ผนังผ้าม่านและพื้น ขั้นตอนนี้มักใช้เวลาทั้งหมดของวันแรกในการปฏิบัติงาน 4. กำจัดกลิ่นหลังการอบโอโซน เจ้าหน้าที่จะใช้เครื่องดูดกลิ่นเพื่อดักจับกลิ่นในห้อง โดยกระบวนการนี้จะช่วยลดกลิ่นได้มาก 80-90% เลยทีเดียวค่ะ 5. การจัดการขยะ ในขั้นตอนต่อมาเจ้าหน้าที่จะรวบรวมเก็บของใช้ของผู้ตาย และเศษขยะต่างๆใส่ถุงที่ปิดสนิทเตรียมนำไปทิ้ง ส่วนวัสดุขนาดใหญ่ เช่น ที่นอนที่มีคราบเลือด หรือน้ำหนองของผู้ตาย ก็จะถูกห่อด้วยพลาสติกแรปอย่างมิดชิด ทั้งนี้เพื่อป้องกันกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ขยะเหล่านี้จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะตามมาตรฐานของแต่ละประเทศต่อไป ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีมาตรฐานสูง เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายปัจจุบันด้วย 6. มาตรการจัดการกับสิ่งของมีค่า หากพบสิ่งของที่มีมูลค่า หรืออาจมีความสำคัญทางใจกับญาติของผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่จะทำการฆ่าเชื้อและเก็บไว้เพื่อติดต่อนำคืนสู่ญาติของผู้ตาย ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่พบนาฬิกา ราคาอาจไม่ได้แพงอะไร แต่ก็มีความหมายสำคัญต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาก เมื่อเจ้าหน้าที่นำส่งคืนให้ครอบครัวของผู้ตาย ลูกของผู้ตายก็ถึงกับน้ำตาไหล และบอกว่านาฬิกาเรือนนี้มีความทรงจำของพ่อและเธอเองเก็บไว้จำนวนมาก 7. การขนย้ายขยะและสิ่งของออกจากพื้นที่ หลังบรรจุขยะและสิ่งของอย่างมิดชิด เจ้าหน้าที่จะรีบขนย้ายขยะทั้งหมดออกจากสถานที่ เพื่อลดการรบกวนเพื่อนบ้าน และป้องกันความกังวลจากผู้พบเห็น ซึ่งโดยมากก็มักจะทำกันในเวลากลางคืนค่ะ นี่แค่คิดตามก็เสียวแทนพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ต้องไปอยู่ตอนกลางคืนในจุดที่เพิ่งมีคนตายไปใหม่ๆ 8. การทำความสะอาดสถานที่ โดยในบริการนี้จะรวมถึงการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในห้องให้พร้อมสำหรับอยู่อาศัยได้ทันที เช่น หากพื้นหรือผนังมีกลิ่นตกค้าง อาจต้องล้อพื้นหรือติดตั้งใหม่ หรือใช้สีและสารเคมีพิเศษเพื่อป้องกันกลิ่นหลุดรอด เรียกได้ว่าหากเป็นสถานที่ให้บริการห้องพัก เพียงจ่ายเงินให้กับบริษัทรับเก็บกวาดสถานที่เกิดเหตุ รออีกเพียงไม่กี่วัน ห้องนั้นก็จะสะอาดสวยงามเหมือนเดิมทันที อย่างไรก็ตาม การทำงานของนักกำจัดขยะไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะคะ เนื่องจากต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัย ถูกต้องตามมาตรฐาน เจ้าหน้าที่ต้องมีความเชี่ยวชาญ และผ่านการอบรมเฉพาะทางมาอย่างดี เพราะนอกจากจะต้องคำนึงถึงผู้จากไปแล้ว การเอาใจใส่ต่อผู้คนรอบข้าง และทายาทของผู้เสียชีวิต ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเช่นกัน ถ้าจะถามถึงค่าบริการ ก็ต้องบอกว่าอาชีพนี้มีราคาที่ค่อนข้างสูง เพราะต้องทำความเข้าใจก่อน ว่าถ้าหากเป็นการเก็บกวาดกำจัดขยะโดยทั่วไปนั้น ทายาทหรือผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ ก็สามารถเข้าไปทำความสะอาดเองได้ หรืออาจจะจ้างพนักงานทำความสะอาดทั่วไปให้เข้ามาเคลียร์ห้องเองก็ทำได้เช่นกัน แต่คงไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะกล้าหรือทำได้อย่างถูกต้องตามหลักอนามัย เมื่อห้องดังกล่าวเปรอะเลอะไปด้วยเลือดน้ำหนอง หรือคราบและกลิ่นศพที่ฝังลึก อัตราค่าบริการจะคำนวณจากขนาดและความยากในการจัดการสถานที่เกิดเหตุ ถ้าหากเป็นห้องขนาดใหญ่ หรือเป็นสถานที่กำจัดสิ่งสกปรกได้ยาก จะต้องใช้เวลาหลายวัน และใช้ทีมงานหลายคน ราคาก็จะแพงขึ้น อ้างอิงราคาในประเทศญี่ปุ่น ประเมินราคาห้องพักโดยทั่วไป จะมีค่าบริการขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 20,000 บาทต่อ 1 งาน ซึ่งใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่ไม่เกิน 2 วัน แต่ถ้าหากเป็นสถานที่กำจัดขยะได้ยาก และต้องใช้เวลาเยอะ บางงานอาจจะมีค่าบริการสูงถึง 400,000 เยน หรือกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินและความยินยอมพร้อมใจของเจ้าของสถานที่ว่าต้องการจ่ายค่าบริการดังกล่าวหรือไม่ ในปัจจุบันธุรกิจจำกัดขยะในสถานที่เกิดเหตุ เติบโตอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแคนาดา ซึ่งมีแนวโน้มที่สูงขึ้นในอีกหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว สะท้อนถึงสภาพสังคมแบบโดดเดี่ยว และอัตราการเสียชีวิตในลักษณะนี้ที่พุ่งสูงขึ้น ในประเทศญี่ปุ่นมีบริษัทที่ให้บริการด้านนี้มากกว่า 400 แห่ง และทุกๆบริษัทสามารถสร้างรายได้อย่างมากมาย เป็นการแสดงให้เห็นว่าอาชีพนี้กำลังเป็นที่ต้องการอย่างสูง คำถามคือทำไมอาชีพนี้จึงกลายเป็นที่ต้องการมากขนาดนั้น คำตอบของปัญหาดังกล่าวกลายเป็นเรื่องน่าเศร้า เนื่องจากในปัจจุบันมีหลายประเทศที่อัตราผู้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมีมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยปัจจัยทางสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เห็นได้อย่างชัดเจน คือเหล่าผู้สูงอายุในต่างจังหวัด แต่ลูกหลานจำเป็นต้องเข้าทำงานในเมือง จะลาออกกลับไปดูแลผู้สูงอายุก็เป็นเรื่องยาก เพราะการหางานใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จึงต้องปล่อยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง อาศัยรายได้จากที่ลูกหลานส่งมาให้เพื่อดำรงชีพ ถึงแม้ว่าบางรายจะได้รับค่าใช้จ่ายอย่างเพียงพอต่อการใช้ชีวิต แต่สำหรับสภาพจิตใจนั้น ในการอยู่อย่างโดดเดี่ยวอาจส่งผลให้ผู้สูงอายุรู้สึกเหงาซึมเศร้า ยิ่งถ้าหากประกอบกับปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยแล้ว นับว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิตของผู้คนเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดปัญหาทางสุขภาพจิตสูงมาก นี่เป็นปัญหาใหญ่มากที่หลายต่อหลายคนมองข้าม แต่ในประเทศที่เจริญแล้ว พวกเขาไม่ได้ละเลยปัญหาทางสังคมดังกล่าว อย่างเช่นในประเทศญี่ปุ่น ถึงกับต้องมีการจัดตั้งกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้โดดเดี่ยวขึ้นมาโดยเฉพาะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2021 นายโยชิฮิเดะ ซูงะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น แต่งตั้งนายเทสึชิ ซากาโมโตะ ในตำแหน่งใหม่ที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความเหงา โดยมีหน้าที่พิเศษเพื่อต่อสู้กับวิกฤตความเหงาและความโดดเดี่ยวของประชากรในประเทศ โดยในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 พอดี ยิ่งทำให้ในช่วงเวลานั้น สภาพจิตใจของผู้โดดเดี่ยวย่ำแย่ถึงที่สุด จึงจำเป็นต้องมีหน่วยงานคอยกำกับดูแลโดยเฉพาะอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้ต้องมีผู้จัดเก็บขยะในที่เกิดเหตุ คือกรณีการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย กรณีนี้อาจมีผลกระทบบางส่วนมาจากความเหงาและความโดดเดี่ยว ในประเทศไทยเรา ปัญหาความเหงาจากการโดดเดี่ยวก็กำลังมีอัตราที่สูงขึ้นเช่นกัน หากปล่อยไว้ก็อาจจะเกิดปัญหาแบบประเทศเหล่านี้ได้ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือประเทศไทยของเรานั้น รายได้ต่อหัวของประชากรโดยเฉลี่ย อาจจะไม่สามารถจ้างบริษัทรับจัดการศพในที่เกิดเหตุได้ เพราะอาจจะมีราคาที่สูงเกินไป สถาบันครอบครัวและการเอาใจใส่จริงใจซึ่งกันและกัน ตั้งแต่สมาชิกในครอบครัว เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน คนใกล้ชิด จึงเป็นภูมิป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดูคลิปกันจนจบแล้ว คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆ ด้วยการช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามช่องหลอนก่อนนอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ